โอ้ยไอ้คันนั้นมันจมเหรอ
นี่แหละรถไอ้นี่แหละนี่เจ้าของรถนี่
อ๋อ เดี๋ยวลงไปดูกัน
เจ้าของรถโหยังยองเลย
อ๋อทำไมมันไปจมอ่ะ
มันน่วม
อ๋อมันน่วม ไอ้เองมาอีกไหมเนี่ย
มาครับ
เดี๋ยวเราลงกัน เอาเราลงจาก อาฮีแล้วครับ เรามาดูหน้างาน กัน รถไถก็ใช้ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันครับ อ๋อมีรถจมด้วยอ่ะ ช็อตเด็ดป่ะ <laughs> ช็อตเด็ด ช็อตเด็ดข้างหน้าจมอ่ะ อันนี้ทำช็อตเด็ดให้หน่อยได้ไหมยกล้อยกล้อ <laughs> โอ้ เออ ทำไม หน้าจมเลยครับ L5018 SP ครับ ฝั่งโน้นก็รถไถใช้3คัน4คันกับคันนี้ครับ M6240 ทำไมเอาหน้าจมอย่างนั้นหรอ อ๋อเล่นโทรศัพท์ <laughs> เล่นโทรศัพท์ถ้าแกว่าเล่นโทรศัพท์ มันก็เลยจม โอ้สบายเลยรถใหม่ๆเนี่ย ดันไปเลย นี่ยิ่งคันใหญ่ด้วย M7040 ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคันนี้จมเยอะไหม หรือพี่จะลากบ่
ลากเดี๋ยวรอ สายลากอยู่ครับ
อ๋อรอสายลาก
รถไถลากนะของเราไม่ได้ลาก
โว้มันจมเลยดิ โอ้กันชน นิดหน่อยนิดหน่อย ทีมงานเสียโดมครับ เฮ้ยมันลงได้ไงวะเนี่ย เดี๋ยวรอโซ่กันครับ โอ้น่วมหมดเลยครับทางดูอะ แต่ว่าหมดสิทธิ์มาแล้ว ก็รออย่างเดียวก็คือโซ่ครับ รถไถไม่ได้หยุดเลยครับ อันนี้ใหม่แกะกล่องเลยครับ M6240 นิยมคูโบต้าหมดเลยครับ คันนี้ขับสบายหน่อยไม่ต้องเหยียบคลัตช์ครับ อันนี้จะเหยียบคลัตช์จะเหนื่อยหน่อยตัวเล็กครับ ว้าว รถค่อนข้างจะเยอะครับเยอะมาก เนี่ยยังชอบเลยคันเนี้ย ดูอะขาไขว้ห้างเลย <laughs> ไม่ต้องเหยียบคลัตช์เลย ไม่เหนื่อยครับขับคันนี้ ใส่ค่อนข้างจะเยอะครับ ต้องมีระแนงด้านข้างด้วย ไม่รู้ว่ารถไถเขาจ้างวันละเท่าไหร่นะ เพราะว่ารถประมาณ 50-60 คัน งานนี้ต้อง ยกให้รถไถ เพราะว่ารายได้ค่อนข้างจะ โอเคนะ อันนี้น่าจะไม่ได้คิดเป็นเที่ยวครับเพราะว่า รถเยอะมากไม่รู้จะคิดยังไงหรือว่า คิดเป็นเที่ยวหรือเปล่าไม่รู้ M7040 ครับ มาดูคันใหญ่ๆดีกว่า ช่วงนี้เราตามแต่รถไถแล้วกัน <laughs> รถหกล้อเยอะแล้ว สองครั้งครับ กระจาย มีติดกระบะด้วยนะ โอ้ยจะเลือกเทตรงไหนก็ได้ครับ เลือกดำตรงไหนก็ได้นะ เลือกดำได้หมด เยอะจริงๆครับ เอาโซ่มาแล้วครับ
7 คันครับ
7 คัน
7
มาจากอุบลกี่คัน
มาจากอุบล2
2ว่ะโอ้ มาช่วยงานโทนหนึ่งเต็มที่เลยครับ คันนี้ทำสีใหม่ใช่ไหมเนี่ย โอ้หล่อขึ้นเว้ย ตำนานสายโหดครับคันนี้ ร็อกกี้อินดี้
หมดเลยบอกพี่
สายโหดแล้วเนี่ย เหยียบแบบ ไม่ต้องปล่อยคันเร่งอ่ะ
ต้องเกรงใจนรก
ไม่ต้องเกรงใจนรก <laughs> เอาเราไม่ต้องเอาออกได้ไหม
ฮะ
มันหนักรถบอกหรือยังไง
มันก็ไม่หนักหรอกพี่
เหรอ
แต่บางที มันอายเขาอะ
อ๋อมันอายเขา
เพื่อนเขาพากัน กระบะซะสะอาดเนี่ย
เออ
แต่เราขนแต่ดินเก่า
ไม่สาเหตุที่มันติดเพราะว่ากระบะเรา
มันยุบ
มันยุบ
แล้วทีนี้ไปเจอดินแบบนี้ดินเหนียวเงี้ยมัน
มันเป็นร่องเป็นอะไรเงี้ย ไม่ยุบมันก็ติดเหมือนกัน
ติด
<laughs> ดินมันค่อนข้างจะเหนียว
ดินเหนียวครับ
แต่ช่วงล่างต้องเป๊ะนะฮะมาทีมงานนี้ครับ มาวิ่งอยู่เนี่ย ช่วงล่างต้องแน่นเลยครับ
ข้างล่างเรานิ่มหน่อย
แต่ว่ามันดีอย่างคือไม่ต้องไปเร่ขายตรงไหนนะ ที่เดียวเลยครับ
อันนี้ไม่อยู่ไหนพี่
อ๋ออยู่แถวบ้านครับ
โอ้ สงสัยบ้านกรวดนี่เสร็จที่ตุงหมดแล้ว
<laughs> ไม่เสร็จหรอกเยอะ อยู่บ้านกรวดเยอะ
ตัวหนึ่งกลายเป็นสายล่องแล้ว
ว่า
โอ้ มันเก็บเกลี้ยงเลย
ทนหนึ่งไม่กลับบ้านเนาะทนหนึ่งหาแต่
ไม่มีงานวิ่งกับ ทีมงานดับ Green ดีกว่า
<laughs> วันนี้วิ่ง7 คันเหรอ
ฮะ
7 คันเหรอ
ตัวหนึ่งตอนนี้เสร็จแล้วครับเต็มอัตราศึกแล้ว
7 คันครับเหลือ ตามราคาที่บอกแหละ <laughs> โอ้ดูครับ เนี่ย แหนบต้องตรงเลยนะ แหนบตรงเลยเนาะ
ดูตอนเขาจมกัน
โอ้ ทรมานนะ พูดถึงทีมงานทรมานรถ <laughs> รถไถทำทางไม่ทันครับ แต่เทได้เยอะแล้วแหละ อันนี้ชั้น2ครับตรงนี้ โอ้อยู่หลายเดือนเลยครับตรงนี้ สำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ